ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับเราช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะคะ
อ่า
วันนี้เป็นวันที่หกนะคะ ที่พาน้องออกเดินค่ะ แบบต่อเนื่องค่ะ คุณแม่จ๋า วันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะคะ ว่าจะพาน้องขึ้น
สวัสดีคุณตาก่อนสวัสดีครับก่อน
ริมชายป่าค่ะนี่ก็เดินทางมาถึงหน้าบ้าน
ครับคุณตาก่อนลูกครับ
คุณปู่ลุนแล้วนะคะ
ครับ อืมครับเลย
ออยแก หุงแล้วก็
บึดเตี้ย
ไอแกหุงแล้วออยโก้แล้วก็ไอวอยิง
บึดบึดเตี้ยอี
แล้ว
บึดแล้วแต่คือไอ้บดิ้ง พอเจ็บคือหุด
วันนี้ก็เดินทางมา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้อ่อนหุดตัวยิ่งยุ่งละ
ทดสอบให้น้องสวัสดีนะคะ เดินทางมาถึงหน้าบ้านปู่ลุนค่ะ
ไฟไอ้ว่าที่นั่งดุ้งไอ้ป้าบอกว่าเออเกิดดงว่างละ เลยป้าหุ่นยุ่งด้วยชิ้นยุ่งทุกป้าเออไป
ก็
ไอเจี๊ยบแรกมันครับเลยเนี่ย
อาจารย์ เออป้าเออ
โต๊ะหรือกัน
ดูครับกันกัน
โอ้จ้า
กัน
กัน ชุดกันนกวกเนาะ
พูดไวเนาะ
ขอตัวคู่ไปพี่กันนี่
วันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะคะ เดินทาง เข้าเส้นทาง
ครับอ่ะพูดเลย
ชายป่าริมหมู่บ้านนะคะเป็นเป็นป่านะคะ
ตัวนั้น ตัวเฮ้ย
เดิน
ลูกโลกคือพวกง่างเฮ้ย
แต่น้องก็ยัง วันนี้ก็เดินแกว่งหางกระพือหือปกติค่ะแม่แม่จ๋า
วันนี้เปลี่ยนเส้นทางคุณแม่จ๋า พ่อควานเราดูว่าชายป่าน้องจะกลัวไหม
ก็พ่อควานจะ
แต่พ่อควานคิดว่าน่าจะไม่กลัวนะชายป่า
จะมาทดสอบนะคะ ว่าเดินเดินเส้นทางชายป่านี่จะกลัวไหมนะคะ
ครับ ใช่พ่อควานจะลองดูครับคุณแม่จ๋า
เราก็จะมาทดสอบน้อง
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราจะจมปลักแต่เส้นทางเดิมๆเดี๋ยวก็น้องก็จะจำแต่เส้นทางเดิมๆนะครับ
วันนี้ก็มีเสียงเครื่องตัดไม้เอะอะด้วยนะคะแม่แม่ไม่รู้ว่าน้องจะตื่นหรือเปล่านะคะ ได้ยินเสียงเนาะ
ประเภทเสียงไม่เท่าไหร่หรอก แต่แบบมองไม่เห็นแล้วมาถึงตัวนี่แต่กลัว ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องอะไรน้องไก่น้องกาช่างเหมือนกันถ้าแบบวิ่งมาแบบพรุดเข้ามาหาตัวเนี่ยจะตกใจ หน่อยเฮ้า วันนี้จะผ่านคุณปู่สมนึก
วันนี้ก็จะผ่าน่
ใช
บ้านคุณปู่สมนึกด้วยนะคะแม่แม่จ๋า
ไม่รู้คุณปู่สมนึกจะอยู่ไหมหรือว่าไปแห่งานแล้วก็ไม่รู้นะวันนี้
หรือ อยู่ไหมล่ะพ่อไม่ใช่ไปแหงานบ่ เดี๋ยวก็ต้อง รอดูกันนะคะ ว่าคุณปู่จะอยู่หรือเปล่า ไม่บางทีปู่อาจจะไปไว้ผูกไว้ที่บ้านก็ได้นะพ่อ
ไม่รู้กัน
เพราะว่าช่วงเช้าเช้าปู่ ช่วงกลางวันปู่เขาจะไปผูกไว้ที่บ้าน เออยังมีระแวงหลังนิดๆนะคะ หรือ อาจจะแบบว่า มองเหล่หลังว่ามีแม่เดินตามหลังหรือเปล่า
คุณปูไม่อยู่หรอกแม่
คุณปู่น่าจะไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้อยู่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 
อยู่ใช่ไหม อยู่หรือไม่อยู่
อยู่
อยู่ คุณปู่ก็อยู่นะคะคุณแม่จ๋า โอ้มองเห็นไกลๆนะ วันนี้อากาศไม่ร้อนคุณปู่เลยยังไม่ออกจากหลัก หลักที่นอน นะคะ อันนี้เปลี่ยนเส้นทางให้น้องเสง เอาคุณปู่เดี๋ยวนี้คุณปู่เขาไล่ด้วยนะพ่อ นู่นนะคะคุณปู่ สง่างามมากๆเลยค่ะแม่แม่จ๋า งาก็ยาวเนาะ งาคุณปู่ยืนอย่างนี้งาถึงพื้นเลยค่ะคุณแม่ เกือบถึงพื้นเลย เลยอีกนิดเดียว
เราเคยอยากได้แบบนี้เหมือนกัน
น้อง <laughs> พ่อควานบอกว่าน้องเสงก็จะเอาแบบนี้เหมือนกัน คุณปู่ สวัสดีคุณปู่ด้วย
หลานนะปู่เอ้ย
คุณปู่ครับหลานมาเดินนะครับโอ้คุณปู่หูกลางเลยนะคะ
หลานหลานเดินสายคิดถึงนะปู่นะ
น้องแสงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณปู่ เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะคุณแม่ นี่ก็จะเป็นชายป่าแล้วค่ะชายป่าที่พี่ๆเคยขึ้นมาเที่ยวนะพ่อ
ใช่ ที่พ่อควานเคยพาคุณป้าขึ้นมาปลูกครับ
กับคุณป้าเคยพา ที่พ่อควานเคยพาคุณป้าขึ้นมาเที่ยวค่ะคุณแม่จ๋า
อืมใช่ คือพี่ๆลองดูว่าจะเดินได้ไหม
ช่วงนี้ก็จะ ใบไม้ก็จะเริ่มร่วงแล้วค่ะ
เอ้า
เริ่มเริ่มร่วงแล้วเนาะ
เออฟันคุณปู่มาแล้วเนี่ยเฮ้า
ควานคุณปู่ก็กำลังเข้ามา ดูนะคะ คุณพ่อข้อควานสั่งให้น้องนิ่งนะคะ
เอา ครับผม
น้องก็ทำตามอยู่นะคะคุณแม่จ๋า
ครับเนี่ย
ควานคุณปู่เข้ามาแล้ว
หมุนมือเทหมุนมือเท หมุนมือเท มาก่อนเจ๊เจ๊เจ๊ปืนอีก เออ
เราจะพาเดินค่ะ ต้นไม้
เดี๋ยวขากลับก่อนค่อยแวะหาคุณปู่ลูก
ตามป่า ต้นไม้ตามป่าก็เริ่ม
เดี๋ยวเราขากลับก่อน
เริ่มร่วงใบแล้วค่ะก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ออกแล้ว
เดี๋ยว ถึงฤดูแย่ไข่มดแดงแล้ว
<laughs> พอควานก็
แต่แต่ทางบ้านอื่นเขามาแย่หมดแล้วนะแม่
พอควานบอกว่าใกล้จะถึงฤดูการหาไข่มดแดงแล้วค่ะแม่แม่ แต่ทางทางเรายังไม่ฝนตกสักทีมดแดงจะไข่แล้วเหรอพ่อควาน
อ๋อ ถ้าฝนตกคือไข่เลยแต่แต่อ่า
พ่อควานดูรังนู่นเบลอเลยนู่น
สายนู่นสายน้ำมูลเขา คือบ้านอื่นเขารู้ดีกว่าบ้านบ้านพ่อควานอีก
เพราะเขาหาประจำ
ว่าหุยโกพี่ละ ฮะ มามองจีน่าเตเบียลูกลอยเว้ เตมองลูกเบียให้ลูกลอยอยู่เว้ เออมองมองจีน่าเตล่ะ เดี๋ยวพี่พูดจะตัดพี่นี่ให้ลูกแล้ว อาเจ้าคุณบางว่าอาคีวันเก่งสิล่ะ ดูกันนะที่
ก็มาดูบรรยากาศข้างทางนะคะแม่ๆ ก็คือต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มร่วงใบแล้วเนาะพ่อเนาะ
ก็พูดง่ายคือ คือจะชุ่มชื้นน้องขึ้นน่าจะไม่กลัวเพราะว่ามันไม่ใช่ที่โล่งนะเนี่ย
พ่อควานบอกว่าน้องน่าจะไม่กลัวเพราะว่าไม่ใช่ที่โล่งค่ะแม่แม่จ๋า
น้องน่าจะชอบนะครับ คือน้องน่าจะชอบด้วยแหละ เพราะว่า
น้องน่าจะชอบ
ชายป่านี่น้องน่าจะชอบเพราะว่ามันคือมองไปทางไหนคือมันร่มเย็นอ่ะ
มองไปทางไหนก็
ครับผม
คือ <laughs> ไม่ไม่ไม่โล่งใช่ไหมพ่อมองไม่เห็น
ครับ ครับสวยๆ ครับ
หลายๆอย่างเนาะ
นี่ครับสวยๆ เออ
อันนี้เปลี่ยนเส้นทางครับ ว่าจะเดินไปถึงไหน ก็ดูเขา กระพือหูแกว่งหางนะคะแม่แม่จ๋า น้องน้องช้างบางเชือกเขาเดินไม่แกว่งหางเนาะพ่อควานแต่น้องแสงจันทร์ออกเดินอย่างนี้คือ
ถ้าแรกๆน้องก็ไม่แกว่งหางนะแม่ พ่อควานถึงว่าโอ้ยทำไมไม่แกว่งหางเนาะพ่อควานชอบช้างเดินแกว่งหาง
พ่อควานบอกว่าพ่อควานชอบเวลาน้องช้างเดินแกว่งหางนี่จะดูสง่างามนะคะก็แรกๆน้องออกเดินน้องก็ไม่แกว่งหางค่ะแม่แม่จ๋า
ไม่เกร็งเลย
ไม่แกว่งเลย แล้วน้องช้างบางเชือกก็ไม่แกว่งเลยใช่ไหมพ่อเดินไม่แกว่งเลยเนาะ
ใช่ คือจะเป็นบางเชือกบางเชือกก็ไม่แกว่งเลยนะ
เป็นบางเชือก บางเชือกก็จนโตเขาก็ไม่แกว่งหางเลยค่ะคุณแม่จ๋า
ถึงเกรงไม่เกรงเขาก็ไม่แกว่ง อ๋อ
เขาก็ไม่เกร็งนะคะแต่ว่านิสัยของเขาคือจะเดินไม่แกว่งเนาะ แต่ ตามลักษณะเขาบอกว่าถ้าน้องช้างเดินแกว่งหางนี้จะจะสง่างามใช่ไหมพ่อ
ใช่
หรือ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 อยู่ที่ความชอบของควาน
ไม่พ่อควานคิดว่าสง่างามเลยช้างเชือกไหนก็ช่างไม่จำเป็นต้องน้องแสงเชือกอื่นถ้าพ่อควานเห็นเดินแกว่งหางไปเหมือนกับยังไงอ่ะมันเท่
<laughs>
<laughs> มันหล่ออะ มาคนเดินสายสะโพกเนี่ยแม่เด็ดเด็ดเด็ด เออ
แล้วพ่อจะออกไปทางโรงเรียนไหม
ไม่ไปแล้วทางนู้นโอ้เยอะหมาเยอะ
มาเยอะใช่ไหม ว่าทางหน้าโรงเรียนมาเยอะเนาะ
สุนัขเยอะ เออ
บรรยากาศข้างทางนะคะเป็นป่าเป็นป่าทึบเลยค่ะแม่แม่จ๋า ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มร่วงใบแล้วเนาะเริ่มจะแตกยอดใหม่แล้วนี่ถ้ามีมีน้ำฝนมานะคะก็
ไปเรื่อยไปแล้วมันเยอะ
จะทำให้ต้นไม้หลายๆอย่างก็เริ่ม เขาเรียกว่าแตกยอดใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็จะเป็นฤดูกาลอาหารป่าของ ชุมชนของเราอีกแล้วค่ะแม่แม่จ๋า
โอ้ยจะนั่งว่าอยู่ไหม
ก็มีหลายๆอย่างเลยเนาะ
เรียกหา
ทั้งผักที่แตกยอดใหม่ทั้งไข่มดแดงทั้ง
ฮะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะมีดอกกระเจียวดินขึ้นด้วยเนาะพ่อควาน ในเขตชุมชนป่าเรานี่เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ค่อยมีแล้วค่ะแม่แม่เพราะว่า
คือทาง
ทางคือ
คือพื้นที่อื่นเขามาเขาขุดไปเลย
แต่ก่อนเขาไม่ได้แต่ก่อนคือไม่เคยห่วงห้ามทีนี้ บางคนขึ้นมาก็ขุดออกไปปลูกไว้ในในรั้วในสวน
ใช่คือมาไม่ใช่เอาแค่ดอกเอาต้นไปหมดเลย
อยู่ใน ชายป่าก็เลยเริ่มไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
ใช่ไม่ค่อยมีแล้วไม่ว่าจะเป็นมดแดงเนาะ มดแดงก็เอาตั้งแม่ไปเลย และอย่างป่าของเราก็เริ่มจะเสื่อมโทรมไปแล้วไม่ไม่ต่างเพราะว่าการเผาถ่านเนาะ เยอะมากๆเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของเขาเหมือนกันเนาะ แต่ก็อย่างว่านะครับผมทำให้ป่าเสื่อมโทรมนะครับกว่าจะโตขึ้นมาได้นะครับผม
นี่ก็เริ่มป่าของ แต่ก่อนป่าชุมชนเราเสื่อมโทรมเยอะกว่านี้อีกนะพ่อควาน แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเริ่ม
โอ้นี่เริ่มอีกแล้วแม่เริ่มอีกแล้วไปดูตรงนั้นหน่อย
คือ คือ คือต้นไม้เริ่มเริ่มโตแล้ว
เออ
นี่นะคะ เป็นเส้นทางที่พี่ๆเคยมามาผูกนะคะ ที่คุณป้าเคยมา
เอ้
เคยมา
ย
ถึงแค่นี้ก็พอมั้งพ่อควาน
ไปเถอะลองดูก่อน ไม่ลองไม่รู้หรอกเรารอแต่คนอื่นเขาเดี๋ยว คือมันเราเราเกรงใจเขาด้วยนะเวลาเราช่วยให้เขามาช่วยเราเกรงใจเขาด้วยนะครับไม่ไม่จ๋า คือช่วงนี้น่ะถ้าน้องวิ่งยังไงข้อความคือปลอดภัย
มัน
<laughs> คือปลอดภัยครับเพราะว่าหนึ่งไม่มีรถ ไปในป่าข้อความไม่กลัวหรอก คือปลอดภัยนะครับผม แต่ถ้าในในหมู่บ้านคือรถเลอะเยอะ รถเยอะ คืออยากให้น้องชินกับธรรมชาติด้วยแหละ นี่นี่เราอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอีกหลายๆวันก่อนพ่อควานจะพาลงน้ำมูลครับผมเพราะว่าแม่น้ำมูลอ่ะเส้นทางที่ไปแม่น้ำมูลจะโล่ง โล่งที่นี้ทำให้น้องแสงอ่ะระแวง ถ้าสถานที่โล่งจะระแวง ครับผม ครับอ๋อลูกครับเออจ้าม
ก็เดินทางกลับแล้วนะคะแม่แม่จ๋ามาถึงตรงบ้านปู่แล้วเนาะเดินตรงนี้แต่แต่ขากลับนี่รู้สึกว่า
ไก่ถึงที่ เราแวะเข้าป่าแล้ว
<laughs> น้องจะ หูกลางๆนิดๆแต่ก็ยังกระพือหูอยู่เพราะว่าขากลับเดินมานี่คือจะโล่ง
ไม่หรอกเส้นทางใหม่ก็เป็นอย่างนี้แหละแม่ เส้นทางใหม่น้องก็จะเป็นอย่างนี้ยังไม่ชิน โอ้คุณปู ไปอยู่นู่นแล้ว
ต้นปู่ออกไปอยู่ใต้ร่มไม้แล้ว
มุดจะบื้นเต้แน่ มุดจะบื้นเต้ ถึงว่าตัวหอบพืชว่าเซอร์ พืชรุ่นบ่ เออลงเออ ก่อนเจ๊ทำไมที่โลกงานเนาะ อ่ะก็ตัวหอบพืชว่าเซอร์ เดี๋ยวไปเยี่ยมคุณปู่ก่อน โอ้ย
จะพาแวะเข้าเยี่ยมคุณปู่นะคะคุณแม่จ๋า คุณย่าคุณปู่สวยเลยคุณปู่รดน้ำไว้ป่ะนี่ ทำไมหญ้างามจังเลย
เดี๋ยวล้างมาแบ่งยากกินดูเด้อปู
สงสัยคุณปู่จะรดน้ำไว้ นี่นะคะ น้อง แวะเยี่ยมคุณปู่คุณปู่น้องแสงจันทร์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
มา มาแบ่งเอาความหล่อ มาแวะเยี่ยมเอาความหล่อ
พาน้องแสงจันทร์มาแวะเยี่ยมเอาความหล่อคุณปู่ค่ะ
ใช่
หนุ่มหนุ่มน้อยแวะมาหาคุณปู่นะครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับคุณปู่ครับผมบนทุกบนครับสวยเสียง ครับผมครับ ครับเร็วเสียงดังๆ
แวะเยี่ยมคุณปู่ครับดูนะคะ คุณปู่เข้าร่มไม้แล้วเพราะว่ากัน
เอา
คุณปู่
จะมาวัดบารมีเขาไม่ได้ดอกลูกเฮ้ย
เข้าปลูก
เออเดี๋ยวโตไปก็เหมือนกันแหละ โตไปก็งามสวย
อยู่กับบ้านนอกบ้านนี่
นะ
โอ้คุณปู่ทำไมรูปหล่อแท้คุณปู่นี่แก่ยังหล่ออยู่เนาะ
เนาะ
ปูดาวนี่เนาะ ห้อยกลิ่นห้อยบอกกลิ่น
หล่อเหมือนควาน
เรามันควานหรอ
<laughs>
ควานก็หล่อ
อยู่แค่นี้พอแล้วแม่อืม
นี่เจ้าเลยตรงนี้
เอาใกล้ไม่ได้กลัว
มาเป็นไร มามามาครับปูครับป
อันนี้ มาหาคุณปู่แบูบใกล้ชิดเลยนะคะ
ครับปูครับปู
ดูคุณปู่ดูคุณปู่
ปูเร็ว
คุณปู่คุณปู่
เอาเอา
อยู่ตรงนี้แหละลูก
ปู
เทียบรัศมีปูไม่ได้นะลูกเอา
ครับปูครับปู
ดูคุณปู่นะคะ
เออจีเออพันจีเออเออเออ
มามา เร็วมาเลย
ตัวหันปลายึกพุ่ง
จริงเหรอ
เขาให้หันปลายึกเอาเนาะ
คุณปู่หล่อมากๆ
เอา
หาปูแล้วเข้าหาปูเลย
เลย
แค่นี้พอแล้วคุณปู่ หลานมาตั้งท่าแค่นี้พอ
<laughs>
น้องเสียงโอ้ดูดูจะไปหาอย่างเดียวนี่โอ้ยอย่าไปเทียบรัศมีปู่เลยลูกดูคุณปู่ห่างๆก็พอแล้วดูดิ
ดูนะคะคุณปู่
ดูดูดู ดู อาวุธคุณปู่นี่อ๋อยัดที่อย่างเดียวเลยนี่
ดูนะคะ
หัดตัวไอ้ยัดก่อนเพื่อน เออ คุณปู่วันนี้จะขายผลไม้บอกคุณปู่
น่ารักจังเลย นี่ว่าจะ
วันนี้คุณปู่
โอ้คุณปู่จะขายผลไม้เนาะ ไงก็แวะเยี่ยมคุณปู่ด้วยเด้อชื่อช่องอะไรครับคุณปู่
ต้องพายสมนึก
พายสมนึกครับคุณปู่สมนึกนะครับคุณแม่จ๋า ก็เป็นอีกเชือกหนึ่งเนาะที่ตกงานมานะครับผมเนาะ ก็มาอยู่นี่นะครับเขตชายป่านี่โอ้ยเงียบมากๆเลยแม่แม่จ๋าเงียบมากๆเลย
หาคะแนนสร้างบ้าน
หาคะแนนสร้างบ้านให้คุณปู่สมนึกนะครับผมก็ยังไงก็แวะมาเยี่ยมกันด้วยเด้อแม่แม่จ๋าเนาะ เออพ่อควานก็อยากได้อย่างนี้แหละครับ ไม่รู้ ถ้าน้องแสงขนาดนี้แล้วพ่อควานจะขนาดไหนเด้อแม่แม่จ๋า กินอะไรลูก อย่าเทียบรัศมี
น่ารักจังเลยกี่เดือนแล้วนี่
อันนี้ปีเก้าเดือน อ่ะยกหัวเต้นก่อนเย่เต้นเต้นยกดึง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 ยกยกดึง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 เออไปเต้นให้ปู่ดูดิ
ค่ะ
เก่งจังเล
ปู่แต่ก่อนปู่วัยรุ่นเป็นอย่างนี้ไหมเต้นก่อนเต้นก่อนยกดึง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 
ย
ปู่ปู่วัยรุ่นปู่เป็นอย่างนี้ไหมปู่น่ะฮะ เดี๋ยวนี้เขามี แรปเล็บเล็บนะ มีเต้นมีโยกนะเนี่ยยกหัวก่อนยกดึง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 เอ้ยดึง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 เต้นให้ปู่ดูลูกจะให้คุณปู่กระชับไว้
ตอนตอนคนปู่วัยรุ่นคงมีแต่สามช่านะ
เออคุณปู่วัยรุ่นมีแต่สัตว์ไม่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเต้น ไอ้
ดิสโก้
หมอลำวงลำวงนะ
ลำวง
เออลำวงชาวบ้านนะเออไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นลูกไม่เล่นเอาพ่อ
ลำวง คุณปู่สอนเนาะ
ไม่เล่นไม่เล่น
คุณปู่เห็นคุณปู่เล่นดินนะ
ปู่อย่าทำอย่างนั้นสิปู่หลานเห็นไม่ดีนั่นน่ะดูดูปู่ทำนี่นุ่นไม่น่าละตัวอย่างอยู่ใกล้ๆนี่
ดู
ไปกลับได้แล้วลูก เยี่ยมคุณปู่คนนี้แล้วกันยังไงก็ฝากเยี่ยมด้วยนะครับ ปู่
ปู่อาบน้ำ
พายสมนึกนะครับ ผมเนาะวันนี้ก็เปิดร้านนะครับ ผม
ปู่อาบน้ำแล้ว
อืม
ปู่ปะแป้ง
โอเค
ปู่ปะแป้งอาบน้ำแล้วก็ปะแป้ง
กลับบ้านพอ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 ไป เดี๋ยวเรากลับได้แล้วครับ
น้องเสงก็ทำตามเลย
คุณปู่ไปก่อนเด้อคุณปู่เด้อเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมใหม่วันนี้วันแรกเลยไม่กล้าอยู่นาน
วันนี้ วันนี้น้องเสงแวะเยี่ยมน้องแสงกลับก่อนนะคะคุณปู่ เดี๋ยวน้องแสงมาเยี่ยมใหม่นะคะ เดินทางกลับแล้วค่ะแม่แม่จ๋าวันนี้พาน้องแสงแวะหาคุณปู่ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
เป็นคุณปู่เป็นช้างที่หล่อมากๆเลย แม่แม่ท่านใดจะ เมตตาอุดหนุนผลไม้คุณปู่ก็แวะเยี่ยมชมได้นะคะ ช่องพลายสมนึกนะคะ คุณปู่ก็กำลังหาคะแนนสร้างบ้านค่ะแม่แม่จ๋า น้องแสงก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ
ก็ทุกวันถ้าคุณป้ามาก็แวะแวะมานี่เรื่อยนะครับผม
วัน
แวะหาคุณปู่เรื่อยครับ
ตั้งแต่คุณคุณป้ายังอยู่ก็คุณป้าก็จะแวะหาคุณปู่ เรื่อยๆค่ะคุณแม่จ๋า
เพราะว่าเส้นทางเราผ่านไปทุกวัน
ก็เป็นเส้นทางที่พาคุณป้าขึ้นป่าทุกวันเนาะพ่อควาน
ใช่ ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเนาะที่เราผ่าน
วันนี้น้องเสงเป็นวันวาเลนไทน์มาขอความรักจากคุณปู่ค่ะ
ใช่ คือพูดง่ายๆคือ ให้คุณปู่อวยพรให้เออวันนี้แวะมาหาคุณปู่ให้คุณปู่อวยพรให้
เออวันนี้
อืม
วันวัน
วันวันดีเนาะ
วัน
ใช่
วาเลนไทน์
แห่งความรักค่ะ
วันนี้วันแห่งความรักนะ
โอ้นี่ดอกไม้มาให้ปู่
ไหนมีดอกไม้ไหมมอบให้คุณปู่หน่อยแถวนี้มีดอกไม้ไหมแม่เออเอาดอกไม้ให้คุณปู่หน่อยให้พ่อควานก็ได้นั่นน่ะ
ไม่มีดอกไม้ซื้อมาเลย
ตอนเย็นก็ได้ตอนเย็นก็ได้
เออ
ตอนเย็นมาใหม่เดี๋ยวตอนเย็นพาเดินไปนู่น
ไปไหน ขึ้นป่าเลย ไปมาแล้วเมื่อกี้นี่
ตอนเย็น
เออเดี๋ยวไปด้วยกันเนาะ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเดินกับคุณปู่เนาะวันนี้เนาะเอาไหม
เดินเล่น
เดินเล่นเอา
โอ้เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะมีเวลาไหม เพราะว่าต้องหลายๆอย่างเลยยังไม่เสร็จเลยภารกิจเก็บขยะเก็บอะไรเยอะแยะเลย
วันนี้เสียดายจังไม่ได้ถือดอกไม้มาด้วยเนาะ
เนาะ
จะได้เอาดอกไม้มอบให้คุณปู่
ไม่นึกว่าคุณปู่อยู่คนเดียว นึกว่าพ่อควานไม่ได้อยู่เนาะ
เป็นไงแสงจันทร์ออกเที่ยว เวลาพาเข้าคอกแล้วก็ไม่อยากเข้าด้วยนะคะแม่แม่จ๋าเมื่อวาน
ชิว เมื่อกี้อยากไปหาคุณปู่นะแต่พอควานลั่งไว้นะเพราะว่าเรายังไม่
คือเรายังไม่เคยเข้าหาเนาะก็น้องอยากเดินอยากเข้าหาคุณปู่อยู่นะคะคุณแม่จ๋าแต่คือ
คือคุณปู่ก็เนาะ ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้ว่าคุณปู่จะเป็นยังไงเนาะ
เราก็ยัง
เราเราปลอดภัยไว้ก่อนไม่ใช่
แต่คุณปู่ ก็คงจะนะคุณปู่ก็น่ารักนะคะ
แต่แต่น่าจะ ใช่น่าจะนิสัยดีอยู่แต่พ่อควานไม่กล้านะฮะ
คุณปู่นิสัยดีเพราะว่าคุณปู่ก็เคยถ่ายรูปให้แขกๆนั่งไม่ใช่เหรอพ่อควาน
ครับผม ครับผมก่อน ครับ โอ้นั่งงาด้วยโชว์ด้วย
จะใช่
อืมแขกนั่งงาโชว์ใครแม่แม่ท่านใดอยากมาเที่ยวเนาะมาเยี่ยมน้องแสงจันทร์เดี๋ยวก็มานั่งงานคุณปู่ได้นะครับผมมาถ่ายรูปปู่ นี่เป็นดาราพัทยาเลยนะเนี่ย ถ่ายสมนึกเนี่ยครับผมปู่ถ่ายสมนึกเนี่ยครับผม หล่อมาก
เป็นช้างพลายอีกเชือกหนึ่งที่หล่อมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า
หายดึงเลยลมปลามาจะกอบมองเต้เต้เอ้ยหันเต้จูกันไปนะไปก็ได้แล้วจะลองปลาเน่ที
ก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเลาะเที่ยว
เอา
ชายป่าได้ก็ได้แวะหา คุณปู่สมนึกด้วยนะคะ
มา
แล้วก็เดินทางกลับเข้าบ้านของเราแล้วค่ะวันนี้
จะมาส่งให้ยาก บนสูงบน ส่ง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  ส่งเอาวันนี้วันนี้บนสูงบน
วันนี้ก็ จ่าแล้ว
สูงบน สูงบนสูงจุนจุนรับไอ้นึกพี่สูงบน
เอาเข้าปากแล้ว
เนี่ย กินดอกไม้เลย ดอกอะไรนี่ทำไมถึงกินเนี่ยฮะ
ไปไป
เล่นกระยาก่อน
เข้าบ้าน
เล่นกระยาก่อน
ไม่มีดอก
อาจารย์คือองอาจารย์เนาะ
มา มาดีกว่า
อาจจะมอบดอกไม้ให้คุณย่าแสงกินเองเลย
แสดงว่าดอกนี้อร่อย นี่เห็นไหมนี่เต็มเลยดีเห็นไหมนี่ เอาเลยจัดการเลย <laughs> ถึงบ้านแล้วไม่กลัวอะไรหรอก โอ้ย นักเลงนะถึงบ้านเป็นนักเลง ถึงบ้านเป็นนักเลงอาบน้ำกันเด้อ อาบตอนเช้าเช้านี่แหละ จะได้สดชื่น
นี่กับโคตรเจนเดอร์โคตรหนาเด้
โอ้ย
โคตรละ
ฮะ
โคตรหนาเด้
ไปที่ไปเช้าไปการเลย เอา เอานี่ ไปฟังมาฟังคนอื่นเดี๋ยวพอโทรออกมามา มา
พ่อควานก็จะ
เอา
ถอด
เก็บเอา
โซ่เส้นยาวเนาะออกให้น้องนะคะ
แต่
เพราะว่า กลับถึงบ้านแล้ว
จะออกไปอีกบ่ไม่ไปแล้วเด้อ
วันนี้ไปเที่ยวไกลเลย
ไปไม่ได้หรอกพ่อขาไม่ค่อยดีลูก อ่ะเล่นนี่ เอ้า เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเช้าๆเลยวันนี้แม่
วันนี้พ่อควานว่าจะหาอาบน้ำให้ตอนเช้าเลยค่ะแม่แม่จ๋า
ใช่อาบน้ำเช้าๆเพราะว่าเดินมาเหนื่อยๆเนาะ
เดินมาเหนื่อยๆเนาะวันนี้เมื่อตอนเช้าๆตะกี้ไม่มีแดดนี่เริ่มเริ่มสายๆก็เริ่มมีแดดออกแล้วค่ะ
จะได้สดชื่น เอา ไป
วันนี้ก็จะอาบน้ำให้น้องเซงต่อ
ไป
เดี๋ยวแม่ควานไปเตรียมสายยางให้พ่อควานก่อนค่ะ
มามาเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเลยลูกพี่เข้าบ้านเลยรออยู่ไปเลย
ก็กลับถึงบ้านน้องแสงก็อาบน้ำแล้วนะคะ เข้าคอกอาบน้ำแล้วค่ะแม่แม่จ๋า
ต้องรอครับต้องอาบทุกวันแม่แม่จ๋า วันละสามเวลา
แม่ควานก็จะไปเก็บขยะต่อเนาะให้พ่อควาน
วันละสามเวลายังไม่รอเลย
พาน้องอาบน้ำอยู่ แม่ควานจะไปเก็บกวาดก่อนค่ะ
เอา เอา เออถูก่อนถูเลยถู ไม่ต้องมายุ่งแม่เลยแม่เก็บขยะเลย นั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงเลยมวย ลงลง นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็วนั่งลง นั่งลงเลยสวยนั่งลงเร็ว ลงลงนั่งลงเร็ว นั่งลงเลยนั่งลงเร็ว เอ๊ะนั่งลงเร็วนั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว ขาขาหลังเด้อขาหลังเด้อลูกพี่นั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว นั่งลงเร็วเอ๊ะเร็วเอ๊ะเร็ว ตามน้ำให้นี่นะนั่งลงเดี๋ยวพ่อจะถูให้ เนาะไหม มันรู้จักหนาวจากนี่หรอก ก็รู้แหละดูดูขาไปห้างอย่างสบินสบายเลยเนาะ สนุกไหมวันนี้ขึ้นป่าสนุกไหมลูกเดี๋ยวสักวันได้ไปแน่ๆเลย โอ้อะอารมณ์เย็นๆเลย โอ้โหไปห้างเลย ชิวๆเลยบ่วันนี้ขึ้นป่าชิวๆเลยเป็นวันแรกขึ้นป่าก็ชิวๆเลยนะครับผม คือถ้าสถานที่ไม่โล่งเนี่ยน้องก็จะไปแบบชิวๆเลยไม่แม่จ๋า ไม่ไม่ไม่ค่อยกังวลอะไร ถอยยกขาหูน้ำถอย น้ำไหลเลยแม่เอ้ยน้ำรั่วแล้ว น้ำรั่วแล้ว เอ้า
ตามใจ ไปโตสยังโดย โอ้ย
เอา กินกล้วยก่อนนะครับผมก่อน ครับ นั่งดังดัง ดังก่อนสวยขา เอออายุหัวเต้นก่อนเต้นเต้นดึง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 เต้นเต้นก่อนเต้นเต้นเต้นขาด้วยขายกหัวขาขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นเฮ้ย ก็เหมือนเดิมครับแม่แม่จ๋าหลังจากที่เราเดินมาเหนื่อยๆเนาะก็ให้น้องอาบน้ำได้ได้สดชื่นครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะปล่อยให้เดินครับน้องเดินภายในคอกครับผมเนาะประมาณสักสิบยี่สิบนาทีครับแม่จ๋า เพื่อให้น้องปลดปล่อยครับผมเนาะ โอ้ยล้วงแต่อันนี้แหละนี่เนาะ มันหมดแล้วกล้วยนั่นน่ะ ถูหน่อยนี่หน้าตานี่โอ้ยไม่หล่อเลยนี่หน้าสาวถึงไม่รัก เนาะ เพราะไม่หล่อนี่แหละสาวถึงไม่รักเข้าใจไหม โอ้ย ดินเยอะเยอะเลย ตัว ถูไป ถู มาเพชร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 มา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 เร็ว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 มาทางนี้ เยอะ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  แต่เอ้ย ฮ่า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  มาเลยมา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 นี่มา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  มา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 เร็ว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 มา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 เฮ้ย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 ไปเลยครับสวยๆขาสวยๆครับสวยๆสวยๆแล้ว โอ้ เต้นก่อนโยกหัวดัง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 โยกโยกดังแรงยก ครับผมสวยๆครับขา สวย มานี่มามามา ต้องเอากล้วยหลอกล่อในงานตะกวนแม่ควานครับผมไปอ้อนเขากินอยู่นู่นเนี่ย ต้องหลอกล่อก่อน พอแล้วมั้งนี่ดูดูแล้วนี่ นั่นแหละ พอแล้วแหละ ดันแล้วนะมันดันแล้ว ดันแล้วนะ สต็อปไปดิ เอาให้พูดพูดเสร็จ ทุกคน เลยบอก ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับเนาะไลน์นี้นะครับพ่อควานก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับแม่จ๋าก็จะพยายามพาน้องไปหลายๆสถานที่ครับผมวันนี้ก็ขึ้นป่าเนาะไปหาคุณปู อะไรนะแม่
คุณปู่สมนึก
เออคุณปู่สมนึกครับไปวัดความหล่อกันนะแม่จ๋าวันนี้ไปวัดความหล่อกับปู่สมนึกมานะครับผมก็โอเคนะครับผมเนาะก็ถ้างาขนาดปู่สมนึกพ่อควานก็สงสัยจะถือไม้เท้าอย่างนี้แหละ โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับให้แม่จ๋ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับนี้พ่อควานก็กับน้องแสงจันทร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย